กระโดดขึ้นเรือเลยกระโดดขึ้นเรือเลย มันกระโดดขึ้นมาบนเรือ คล้ายๆปลาจริงจังนะ นี่เขาเรียกปลาอะไรพี่ เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย ปลาจริงจังนะครับโอ้เป็นฝูงเลยฮะวันนี้เพิ่งเปิดมาถึงแล้วเปิดไฟครับ เนี่ยกระโดดเล่นไฟกระโดดเข้ามาบนเรือก็มีครับ นี่เขากระโดดมาอีกตัวแล้วครับโอ้นี่กระโดดมาสองตัวแล้วครับ นี่ สดๆเลยฮะบนเรือ คล้ายปลาซิวนะ เนี่ยปลาจริงจังสดๆเลยฮะ กระโดดเข้ามาบนเรือเลยครับเนี่ย ที่เขาไปทำปลาแห้งครับปลากรอบครับ ไปตากแห้งครับ เดี๋ยวลองหลีดูนะครับ ที่นู่นเห็นไฟลิบๆนั่นคือเกาะทะลุนะครับ นะ โอ้หลีฝั่งนู้นเหรอหลีฝั่งนี้มั่ง
ลาบอสเลยเหรอ เฮ้ยลาบอสเนี่ย ต้องจับอ่ะ เฮ้ยโจ้กระโดดลงไปเลย
สวิงเอาสวิง
ต้องโดดอ่ะ
กระโดดอ้าปากไปเลย
เออ
นี่ครับปลาจริงจังนะเขาหลีไฟนะครับมาตองกันเต็มนะครับ
เขาจะมีวิธีจับขึ้นนะ
โอเคนะครับSunitJoครับ